สวัสดีพี่น้อง
ได้ข่าวจะร้องเพลงขึ้นเวที
อ่าตอนกลางๆหรือท้ายๆ โอ้ย ปีใหม่ปีนี้อย่างมีความสุขเด้พี่น้อง ทำไมพวกแกน่ารักแท้ มาจากร้อยพ่อพันแม่ประมาณแสนกว่าพ่อแสนพันแม่เนาะ มาอยู่รวมกันโอ้ยเป็นกลุ่มเป็นก้อนฉันยังมีความสุขแทน แอบดูพี่น้องเต้นบางคนเต้นจนแบบ เดินเขาบอกว่าเดินไม่ได้มาสองวันก็มีบางคนจริงไหม <laughs> สนุกสนานแข่งสักชักเขย่อแข่งกินขนมจีนจนอ้วกเขาว่างั้น ฉันเที่ยวงานสงกรานต์มาทุกตอนนี้อายุเขาห้าสิบเจ็ดปีฉันว่าปีนี้ฉันสนุกที่สุดแต่ว่าฉันไม่กล้าหนีถังน้ำมนต์นะฉันอยู่แต่ละเลาะถังน้ำมนต์ในตอนเวลาเขาทำ ฝนฝนน้ำมนต์เนาะทำไปอยู่แต่ละเลาะนั่นแหละพออยากได้น้ำมนต์เยอะๆ ชีวิตจะได้ยืนยาวแล้วก็มาดูแลพี่น้องช่วยกัน มาระดมชาวนาให้ลุกขึ้นมาต่อสู้ร่วมกัน ได้ได้แน่นอนยังไงเราก็ชนะไม่ต้องกลัวเพราะพวกมันน่ะไม่มีทางไปแล้วมันตันหมดทุกทางแล้ว ตอนนี้ฉันก็ดีใจฉันได้ข่าวว่าคังคกจะกลับไปอยู่รูเดิม ไปติดคุกไปคุดอยู่ในคุกหนุนต่อ พอคังคกออกมานานไม่ดีหรอกเดี๋ยวมันหายใจไม่อิ่มให้มันกลับไปอยู่ที่เก่ามันซะ พอปกติมันก็จะอยู่บนดินบ้างใต้ดินบ้างเนาะคังคกเนาะชอบอยู่ในที่อ่าอโคจรเป็นที่อับที่เหม็นอะไรประมาณนั้นแหละมันอยู่ได้ที่ตรงสว่างหายใจโล่งๆมีออกซิเจนเยอะๆคังคกจะไม่ชอบเพราะฉะนั้นคังคกก็พยายามที่จะกลับไปอยู่ที่เก่า การได้เป็นประธานนปชก็จะเป็นระดับหนึ่งแล้วก็กลับไปอยู่ที่เดิมไปติดคุกซะพอออกมาก็ มาระดมมวลชนนปชออกมาต่อสู้ต่อต้านทั้งๆที่ตัวเองผิด ผิดทุกเรื่องรัฐบาลนี่มีแต่เรื่องผิดๆยิ่งฉันอยู่นานฉันเรียนรู้มากๆฉันยิ่งรู้เยอะว่าเขาโกงอะไรไปกับ โกงทรัพย์สินประชาชนโกงแผ่นดินโกงชาติโกง แปรรูปสารพัดอย่างที่จะทำยังไงก็ได้จะให้ไปเป็นของบริษัทตัวเองหรือไม่ก็ของพวกพ้องน้องพี่ ของนอมินีเจ้าของเก่งฉลาด ฉลาดแบบโกงๆเฮ้ย มึงไม่อายประเทศชาติบ้านอื่นเขาไงนาย เออมันเก่งเกินไปแล้ว ต่อไปนี้ก็ไม่มีแผ่นดินอยู่แหละเพราะว่า ทุกเรื่องเนี่ยมันมีแต่เรื่องพิษทั้งหมดวันที่สิบแปดถ้ามีการ ตัดสินว่า มีมูลพวกเราก็เตรียมชโย แต่ก็อยากฝากพี่น้องที่เป็นข้าราชการ ถ้าท่านไม่กลับลำกลับมาช่วยพวกเรามวลมหาประชาชนหรือชาวนาลุกขึ้นมาต่อสู้ต่อต้านคนโกงน่ะ ท่านก็จะเป็นเหมือนเป็นขี้ข่าเขา พวกเราจะมองว่าท่านเป็นขี้ข่าเลยถ้าท่านไม่ลุกขึ้นมาสู้ เพราะว่าพวกเรานี่สู้กันจนสุดฤทธิ์สุดเดชแหละสู้กันสุดๆขอร้องแค่ข้าราชการที่มีวิจารณญาณ ที่รู้ดีรู้ชั่วน่ะ ไงท่านก็อยู่กับภาษีประชาชนเงินเดือนประชาชน เงินเดือนของท่านประชาชนได้เสียภาษีไปจ่ายให้เพราะฉะนั้นก็ มารับใช้ประชาชนดีกว่ารับใช้ทรราช จริงไหมพี่น้อง ง่วงไหมนี่น่ะ ฉันง่วงโจร เมื่อกี้นี่ยังดีว่าได้กินกาแฟเลยเชิงตาตื่นขึ้นมาหน่อย เห็นพี่น้องตรงนู้นนั่งแค่แลดูกำนันวันนี้แลแลดูป้าแพนเค้กดาเด้อ อย่าพากันรับโกนคลอกคลอกล่ะ ฉันดีใจเห็นพวกแกสนุกสองสามวันไม่นะแม่จะโวย ยังดีนะพื้นตรงนี้มันเป็นคอนกรีต ถ้ามันเป็นดินนี่ฉันว่าฝุ่นตลบเลยเนี่ย ท่าเต้นแต่ละท่านี่ยังเก็บรูปเก็บอะไรไว้อย่างมาก เก็บภาพไว้ ก็ที่ไม่ได้มาสนุกเย้ยวๆกับพี่น้องก็เตรียมเกิดมาไม่เคยไปร่วมงานอาร์ตเลนกับเขาวันเสาร์นี่ จะเป็นบูธป้าแพนเค้ก ออกแบบชุดชาวนามาเดินแฟชั่นกับเขา <laughs> ยังไม่เคยทำเลยแต่งตัวไปนาเนี่ยมันเป็นอยู่แต่แต่งตัวให้พี่น้องดูนี่ฉันยังงงๆตัวเองว่ามันแม่นไหมวะ ช่วยกันคิดเนาะทำยังไงจะให้ บรรยากาศของสวนลุมเนี่ยมัน มันได้บรรยากาศแบบว่าเราไม่เครียดไม่ตึงเครียดเกินไปเพราะพวกเราเนี่ย ชุมนุมกันอย่างมาราธอน ในโลกใบนี้นะมีประเทศไทยประเทศเดียวที่ทำได้ชุมนุมติดต่อกันหกเดือนเพราะไอ้รัฐบาลอัปรีศรีกบาลนั่นนี่มันพาพวกเราเป็นไป จริงไหม ถ้ามันออกไปตั้งแต่ต้นวันนี้พวกเราได้เงินค่าข้าวค่าน้ำพี่น้องก็ได้กระจับจ่ายใช้สอยสนุกสนานกันไปแล้ว เนี่ยตอนเนี้ยเปิดเทอมนี่เด็กน้อยจะไม่ได้เรียนอีกหลายแสนครอบครัว เพราะมันไม่จ่ายตังค่าข้าวเงินจำนำข้าวที่พี่น้องจะต้องรับเนี่ยนะหมายถึงว่าถูกเบรกไว้โดยรัฐบาล ทักษิณคิดน้องมันทำเนี่ย พี่น้องไม่เคยมีเงินสำรองเลยตอนนี้หากินตอนนี้ชาวนาคนบ้านนอกหาเช้ากินค่ำ ขนาดบางคนอยากมาร่วมชุมนุมเนี่ยร้องไห้ตามฉันหลายคนเราไม่มีเงิน ไม่มีเงินเหมารถมาไอ้เราก็ไม่มีคือกันหัวโล้นชนกันเคยเห็นไหมล่ะต่างคนต่างจนมองหน้ากันน่ะ ไอ้แค่จะกินไปวันวันหนึ่งมันก็ไม่พอกินแล้วบ้านหนึ่งสี่ห้าคนนี่คนทำงานได้สองคนนี่มันหมดนะคนหนึ่ง ค่าใช้จ่ายตกวันหนึ่งต่อคนเนี่ยตกเป็นร้อยร้อยกว่าบาท เพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่ในภาวะคับขันที่สุด เงินคงคลังประเทศก็ไม่เหลือเงินคงคลังชาวนาก็ไม่มีดูมันทำ ดูคณะรัฐบาลทรราชเนี่ยมันทำอย่างจันไรเท่าที่ฉันเคยเห็นมา พี่น้องไม่มีเงินสำรองชีวิตเลยไม่ว่าจะเจ็บป่วยเนี่ยตอนนี้ใครเป็นอะไรก็มีแต่ตายก็ตายแล้วขยับไป สามสิบบาทตายทุกโรคก็ไปไม่รอด เพราะว่าเงินเราไม่มีการเจ็บการป่วยทุกคนจะต้องถนอมตัวนะทุกวันนี้พากัน ถนอมตัวเองว่าอย่าให้ป่วยอย่าให้ไข้เพราะว่ากินวันวันนึงก็ไม่มีเพราะว่า เขาในนาเขาที่ทำได้แต่ละแต่ละรอบมาเนี่ยยิ่งภาคอีสานเนี่ยปีนึงทำได้หนเดียวเนี่ยจำนำทุกเม็ดไปแล้วจะฆ่ากันตายหมดแล้วต่อไปนี่ชาวนาไม่ใช่จะฆ่าตัวเองตายนะมันจะฆ่ากันเองตายเพราะว่ามันไม่มีจะกิน เนาะ ภาคใต้ยังเดินลงทะเลยังเห็นปลาน่ะยังได้กินกินปลาในทะเลหาขายก็ยังได้ราคา แม่ภาคอีสานน่ะไม่มีอะไรกินเลยกินใส่กล้วยแกเคยเห็นไหมล่ะ ฉันยังว่า พูดโจรมาจนเฉพาะพูดเรื่องชาวนาอย่างเดียวนี่เขาสามเดือนเหรอ ไอ้นายกบ้าเนี่ยมันยังไม่พูดจักคำเลยมันจะหาเงินตรงไหนมาให้ชาวนาก่อน พวกมันเดือดร้อนกลัวติดคุกแต่ชาวนาไม่มีจะกินมันไม่เคยคิดต่อ นี่คือความชั่วความระยำที่มันทำไว้กับชาวนามันเป็นบาปกรรม ชาวนาเป็นหลายแสนครอบครัวสาบแช่งมึงเด็นางเอ้ยนางงาม รู้ตัวไหม เฉพาะงานละมึงเดินลงรถยังล้มตะคุบผีกระชากเด่นนั่นน่ะรู้ยัง เออน่าจะหัวโขกได้หัวแตกไปเลยเนาะ มันแค่ขาเคล็ดเฉยๆ เออปะนั้นมันยังมีความสุขนะไปเล่นสงกรานต์ฉันเห็นชาวนา ปีเนี่ยบางตำบลบางหมู่บ้านที่เคยจัดงาน อ่ารดน้ำดำหัวคนเฒ่าก็เลยเป็นละง่อมละแง้มบางบ้านแต่ก่อนนี่มันจะมีของขวัญเนาะ อย่างพี่น้องทั้งบ้านฉันนี่ก็จะแชร์แชร์กันคนไหนที่ทำงานออกมาทำงานในกรุงเทพเนี่ยกลับไปก็จะชวนกันว่าซื้อเสื้อคอกระเช้าให้คนเฒ่าผู้หญิง ซื้อผ้าเข้ามาให้คนเฒ่าผู้ชายเดี๋ยวเรามารวมกันคนเฒ่ามีกี่คนในหมู่บ้านก็มานั่งเรียงกันเป็นแถวถ้าไม่จัดก็วัดก็จัดก็โรงเรียนแต่ส่วนใหญ่จะจัดก็วัด บ้านฉันก็จะจัดอย่างนั้นทุกปีรดน้ำดำหัวคนพระเสร็จก็รดน้ำสงน้ำพระเสร็จก็ คนเฒ่าคนแก่จะนั่งให้พร คนหนุ่มคนสาวลูกหลานแต่ปีนี้ก้อมแก้มก้อมแก้มไม่มีอะไรให้กัน ก็ยังดีว่าทำอาหารมากินรวมกัน ที่เขาเล่าให้ฟังว่าเออทำกับข้าวบ้านนั้นบ้านนี้ถือมาคนละจานคนอะไรมารวมกันกินนี่คือบ้านที่เข้าใจกันแล้วแล้วก็สมัครสมานสามัคคีกัน แต่ถ้าบ้านไหนมีเสือแดงอยู่อีกฝั่งนึงเนี่ยอีกฝั่งนึงเนี่ยเป็น เป็นคนที่รักในหลวงเป็นคนที่บูชาในหลวงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง จัดงานกันบ้านเดียวกันจัดกันคนละทีคนละฝั่งก็มี แบบนี้ก็มีนี่ก็ซอยเห็นเลยว่า ระบอบทรราชระบอบทักษิณเนี่ยมันทำให้คนแตกแยกกัน ทำให้พี่น้องที่เคยรักกันสามัคคีกันเนี่ยแตกแยกกันอย่างใหญ่หลวง จนถึงขนาดบางคนเหมือนจะอยากแบ่งหมู่บ้านก็อยากทำคันกั้นไม่อยากให้น้ำไหลผ่านไปหาตรงนู้นตรงนี้เลยแต่มันแตกต่างนะพอเรามาดู มาดู คน ที่เรามาชุมนุมร่วมกันไม่ว่าจะเป็นชาวนาไม่ว่าจะเป็นกปปส รักกันมาก ชื่นชมขอชื่นชมขอนับถือน้ำใจ เห็นเขา ป้าขับรถเลาะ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 ไปตรงหมู่บ้านลาดพร้าวเลาะดูคืนก่อนวันงานอ่ะเขาไม่นอนกันเลยเขาพากันทำกระโปรงหางเครื่อง ป้าไปเจอชะลอรถดูป้าก็นึกชอบใจโอ้นั่งตื่นตาตื่นใจน่ารักอ่ะ บอกว่าถ้าประเทศไทยทั้งประเทศเนี่ยมันเป็นแบบลักษณะที่เรามาชุมนุมกันนี่ โอ้ยมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกทั่วโลกจะอิจฉาตาร้อนเลยนี่ขนาดมันแบ่งเป็นฝั่งนึงเป็นแดงแจ๋เลยนะ มันพวกเราก็ยังสามารถค้นหาความสุขด้วยตัวพวกเราเองได้ ใครชอบอะไรก็ใฝ่อะไรก็ได้นั่นกันทุกคนแล้วการที่พวกเรามารวมกันเนี่ย เป็นคนละภาคคนละจังหวัดคนละภาษาด้วย แต่มันสุดๆฉันแอบภาคภูมิใจฉันแอบเก็บภาพไว้ ฉันว่าชีวิตนี้ฉันก็ถือว่าฉันมีบุญนะได้มาเห็นเรื่องราวแบบนี้ แต่ว่า พวกรัฐบาลไม่รู้มันคิดยังไงมันมันมันนึกบ้างไหมว่า ถ้าพวกเราสามัคคีกันไม่ทะเลาะกันไม่โกงกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ทำอะไรที่มันจะก่อเกิดความสามัคคีทำอะไรที่จะก่อเกิดให้ความมั่งคั่งชาวนาชาวไร่ คนชั้นต่ำคนพิการคนที่เกิดมาในในในแผ่นดินไทยเนี่ยเอื้อเฟื้อเจือจานกันไม่ต้องกูสูงมึงต่ำไม่ต้องเลือกชั้นวรรณะเนี่ยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนี่ฉันว่าบ้านเมืองนี่เจริญรุ่งเรืองแล้วน่ารักประเทศอื่นน่ะเขาอิจฉาบ้านเราจะตายอย่างญี่ปุ่นน่ะเขามีแต่ภูเขามีแต่หิน เขายังสร้างความสุขได้เพราะว่าเขาไม่โกง เขาระเบิดภูเขาออกมาทำเป็นขั้นบันไดผูกเขาฉันดูในในทีวีดูที่เขาถ่ายสารคดีน่ะ ฉันยังนึกชื่นชมเลยประเทศเขาน่ะประเทศที่เกิดสงครามอย่างรุนแรงบ้านเราไม่เคยมีสงคราม บ้านเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใครแต่บ้านเราเนี่ยมาเจอรัฐบาลมาเจอนายกที่ใจดำใจแรงเขาเรียกบัวแรงน้ำมันไม่รู้จักเอื้อเฟื้อใคร ฉันสังเกตทักษิณมาน่ะนะตั้งแต่ตอนเกิดสึนามิ ฉันพูดตลอดเลยเพิ่งเคยเห็นนายกแม่งอย่างรวย โคตรพ่อโคตรแม่มอย่างรวยเลยตอนนั้นมีตังอย่างมาก แต่พี่น้องเราตายเกือบหมื่น ทั้งต่างชาติทั้งประเทศไทยทั้งคนไทยตายตั้งหกเจ็ดพันคนนะ ฉันไม่เห็นทักษิณไปช่วยเหลืออะไร เงินทองส่วนตัวก็ไม่ไปควักจ่าย พี่น้องเจ็บป่วยที่เป็นเหตุการณ์อะไรใหญ่ๆนี่ทักษิณหนาเสมอลืมเลยหน้ามันเป็นเหลี่ยมเหมือนเดิม มันไม่เคยคิดจะช่วยเหลือพี่น้องไม่เจือจานคนด้วยฉันเห็นความแห้งแล้งในใจมันน่ะ ฉันถึงบอกว่าคนคนเนี้ยฉันดูมาตั้งนานแล้ว พอเวลาตัวเองผิดหวังนะเป็นผู้ชายอกสามศอกแท้ๆบีบน้ำตาก็เป็นเหมือนดาราเลยแกเห็นไหม ตอนที่ศาลตัดสินตอนนั้นน่ะร้องกระเบะกระบะ เขายึดเงินไปสี่หมื่นสามพันกว่าล้านไอ้ห่าก็มึงโกงโกงภาษี นี่เขายังคิดไม่ละเอียดนะเขายังยึดเงินแค่นั้นถ้าเขาคิดให้ละเอียดยิบขั้นตอนการโกงของมึง มันจะขนาดไหนไม่ใช่มันจะเป็นเจ็ดแปดหมื่นล้านหนูนี่ นี่นี่นี่คือขั้นต้นที่เราเห็นเห็นว่ามันโกงจริงแล้วศาลตัดสินน่ะ ศาลน่ะกว่าเขาจะตัดสินได้คุณเป็นนายกนี่เขาสอบเขาเกรงใจเขาให้เกียรติคุณทุกรูปแบบแสดงว่าคุณน่ะโกงแบบโกงแบบเห็นเห็นไง ดิ้นไม่ออกหาอะไรมาหักล้างก็ไม่ได้มันถึงต้องตัดสินให้ว่าเป็นคนโกง หลังจากนั้นละไม่พอ ความคิดใหญ่ไฟสูง คิดว่าตัวเองไฟสูงอยากเป็นประธานาธิบดีหรือเป็นอะไรของมันสักอย่าง มันหาบ่อนโกงไม่ได้มันมาโกงชาวนานี่เจ็บปวด ฐานเสียงตัวเองทั้งนั้นมันยังโกงนะคิดดูอ่ะมันเขียนด้วยมือลบด้วยเท้า ใครเป็นคนคิดให้มันก็ไม่รู้หรือมันไปเอาอย่างใครก็ไม่รู้ไอ้บ้าใหญ่ มันน่าเกลียดไหมล่ะ แล้วพี่น้องจนทุกข์ยากมันปล่อยก็อยู่ตามยถากรรมตอนนี้ทุกคนอยู่กันตามยถากรรมใครมีสมองใครมีมีความขยันหมั่นเพียรก็ต่อสู้ดิ้นรนเนาะอย่างคนไหนที่ไปเห็นครอบครัวคนไหนที่ลูกยังไม่โตน่ะ อนุบาลหนึ่งสองสามเลี้ยงกันเงี้ยทำงานแม่ก็ต้องดูลูกใช่ไหมทำงานหากินได้คนเดียวอย่างเงี้ยคนเดียวอย่างเก่งบ้านนอกวันหนึ่งสองร้อยห้าสิบ เรากินกันตั้งห้าชีวิต มึงคิดดูที่เขาจะลำบากขนาดไหนนางปู จนป่านนี้มึงยังไม่พูดเลยมึงจะหาเงินตรงไหนมาให้ มึงจะแก้ปัญหาแบบไหนมึงก็ไม่พูด เดินแดะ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 ลอยหน้าลอยตาไม่มียางอาย กูเป็นคนบ้านนอกกูยังทุเรศมึงทุกวันเลยบอกตรงทุเรศทุเรศเท่าที่เห็นมาไม่เคยทุเรศใครขนาดนี้ เงินทองมีเยอะแยะละคนยากคนจนที่มึงทำไว้น่ะ นี่เป็นแสนแสนล้านน่ะมึงยังไม่คิดเลยมึงยังลอยหน้าลอยตาจะไปแก้นั่นแก้นี่ จะหาช่องทางที่จะเอาชนะให้ได้ไม่ให้เสียเปรียบ ก็มึงโกงอ่ะเขาก็มีสิ่งที่จะต้องฟ้องโกงตั้งกี่เรื่องทั้งพลังงานทั้งโอ้ยสารพัด โกงโทรศัพท์นี่ก็โกงมาแล้วโกงมาตั้งนานแล้ว ใครก็เคยอ่ะ โทรศัพท์ของประเทศไทยมีแล้ว ที โอ ที มันยังทำ เทียบเคียงหาวิธีการเอาโทรศัพท์เข้าไปแทรกแซงที่ ที แอนด์ ที ของมันอ่ะ สายโทรศัพท์นี่มันก็เอารัดเอาเปรียบฉันไม่อยากเล่า ฉันรู้เพราะว่าเมื่อก่อนฉันเคยทำเคเบิลออปติก ฉันเห็นจนถึงฉันไม่ใช่คนมีความรู้แต่ฉันก็เคยผ่านงานพวกนี้มาฉันรู้ สายโทรศัพท์เนี่ยมันโกงมันเอาของมันเนี่ยมาโอ้ยอย่าให้พูดเลยความระยำ ธรรมดาถ้ามันพาดสายโทรศัพท์ไปนี่มันต้องไปพาดสายกับเสาไฟฟ้าใช่ไหม ไฟฟ้าเนี่ยเป็นของรัฐบาลใช่ไหมเป็นของไทยของประชาชนคนไทย มันขึ้นไปพาดเลยที่ ที แอนด์ ที ไม่ได้เสียอะไรเลยปลั๊กเสาฟรีพร้อม มันกินดิบทุกเรื่องเพราะฉะนั้นเวลาฉันพูดถึงฉันเป็นชาวนาจนๆเป็นคนบ้านนอกอะแต่ฉันรู้เท่าทันเนี่ยมันพิษตรงไหนฉันอยากรู้ หาว่าฉันเป็นชาวนาปลอมไอ้เปรตมึงไปดูบ้านกูน่ะทำนาอยู่บ้านกูสร้างกลางทุ่งนาด้วย เออมันหาว่าเราชาวนาปลอมกูทำนาเป็นมาตั้งแต่เกิดเลยแหละพอเดินได้เราก็เดินลงทุ่งนาไปเลยไม่ใช่อย่างพวกมึงไปอยู่เป็นหมาวัดกันทุกตัวไอ้หา ไปอยู่หากินเขาวัดเลยไม่รู้จักทุ่งไร่ทุ่งนา พูดเราพูดเรื่องจริงอะมันรับไม่ได้ เออบางทีก็โทรมาขู่มึงแน่แค่ไหนว่าอย่างนั้นอย่างงี้เราบอกกูก็แน่เท่าที่กูมีอยู่นี่แหละ เออมีอะไรหรือเปล่า กูแน่ไม่แน่กูก็กล้าพูดความจริงก็แล้วกัน อย่างพวกมึงน่ะยังตอแหลโกหกฮอดตัวเอง โกหกตัวเองจนลืมไปเลยว่าเรื่องไหนเรื่องจริงเรื่องไหนเรื่องไม่จริงจนมันมั่วไปหมด ทำพอหาทางออกไม่ได้เป็นนักเลงซะนี่ ไอ้ควาย การเป็นนักเลงใครก็เป็นได้ ใช่ไหมมันต้องมีเหตุมีผลมึงจะเป็นนักเลงมึงตีขาคนนั้นคนนี้มันไม่ใช่เรื่อง นี่ไงสาธุกรรมเวรมีจริงไอ้ติโกตีตอนนี้มึงมีค่าหัวล้านหนึ่งแล้วนะ จะบอกให้ ตั้งหลวงปู่ห้าแสนก็หมออะไรอีกนั่นห้าแสนได้เป็นล้านเลยพี่น้องไปไล่ล่ามันเลย แต่ว่าไล่ล่ายากเรามันมีรู้อยู่มันมีผู้ใหญ่คอยคุมหัวกับบานมันอยู่เอาซ่อนไว้ ทำเป็นพูดไปงั้นแหละสร้างภาพ ให้ทำเป็นว่าความพิษมันใหญ่หลวงไงมันดูถูกดูหมิ่นดูแคลนก็เลยต้องออกมาแดะแดะหน่อยนึงว่า ให้จัดการโกตีจริงๆมันไม่จัดการหรอกมันก็พูดไปงั้นแหละ อย่าไปเชื่อมันถ้ามันจัดการมันจัดการได้ ตำรวจน่ะมีอะไรตำรวจทำไม่ได้ถ้าจะทำจริงไหม แต่ตำรวจนี่ก็โกหกตัวเองทั้งทั้งกับทั้งกลุ่มเลยล่ะไป เป็นประเภทเห็นเงินแล้วตาโต ไอ้พวกนี้มันจะตายเพราะเงินนั่นแหละมันจะไปไม่รอดชีวิตมันเพราะเงิน กูอยากรู้ว่า ทำไมถึงไม่คิดจะหาทางช่วยชาวนา ถ้าช่วยไม่ได้ไม่มีทางจริงๆอ่ะไม่มีปัญญาหาเงินแสนหนึ่งหมื่นล้าน แสนหนึ่งหมื่นกว่าล้านมาใช่หนี้เขาพวกมึงก็ลาออกซะเฮ้ย คนอื่นเขาจะได้เข้ามาบริหารจัดการชาวนาจะได้อยู่ต่อ จะได้อยู่ได้จะได้มีชีวิตไปต่อได้ อีกเดือนเดียวลูกเขาเปิดเทอมนี่พวกมึงบาปกรรมเลยถ้าเขาไหนไม่ได้เรียน บาปมหันเลยเด็กน้อยจะไม่ได้เรียนอีกเยอะแยะ เพราะว่าพ่อแม่ไม่มีจะกินคนเราเกิดมาอย่างน้อยกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องจริงไหมพี่น้อง ทุกคนมาเนี่ยเพราะว่าตั้งใจว่าพวกมึงจะมีพิจารณาญาณ ถ้ามึงบริหารจัดการประเทศนี้ไม่ได้มึงก็ออกจบ แต่มึงไม่ออกมึงจะหนาด้านทำหาอะไร มึนไปทัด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 ไปมันไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยวันวันนึงเนี่ยมันทำให้พี่น้องเดือดร้อน บ้านเมืองก็บริหารไม่ได้แป๊กอยู่เนี่ย หรือมึงจะให้เขาไล่ล่าขามดยกโคตรเลยเนี่ย พวกเราสงสัยจะดีไม่ได้ต่อไปนี่เราต้องฝึกเหี้ยมโหดเหมือนเหมือนพวกมันดีไหม นี่เขาทำเนี่ยเพราะว่าทุกคนเขา เขาไม่อยากสั่งบาปสั่งกรรมสั่งเวรไอ้แค่กูด่ามึงนี่กูก็เมื่อยปากแล้วกูคิดว่าเป็นกรรมเป็นเวรด้วยที่ด่าเนี่ย แต่ด่าอยากให้รู้ภาษาอยากให้ลูกคิด แต่มันเฉยไอ้นาไหนก็เฉย ไม่เคยมีใครคิดเลยว่าเออชาวนาเขาอยู่ยังไงวะ ภาคอีสานแห้งแล้งมันไม่มีอะไรจะกินมันลำบาก บางคนสร้างบ้านหลังใหญ่เนี่ยเป็นหนี้เนี่ยธนาคารจะฟ้องยิ่งมหาศาลพวกที่ เออเขาเรียกอะไรล่ะ ใหญ่แต่เล่าเขาบ่มีคนอีสานเขาว่างั้น หนี้ทั้งงวดรถหนี้ทั้งค่างวดบ้าน ไหนลูกจะเรียน บางคนก็จะกลัวเสียหนายพวกนาใหญ่เนี่ยไม่ยอมไม่ยอมให้ไม่ยอมสูญเสียอ่าเขาเรียกอะไรทรัพย์สินแต่ยอมให้ลูกเสียอนาคตอย่างนี้ก็มีนี่แต่ฉันจะช่วยเนี่ย ก็คือจะยอมให้ลูกเสียอนาคตจะไม่ให้ลูกเรียนแบบนี้ก็มีดูความคิดมัน เด็กน้อยน่ะถ้ามันไม่ได้เรียนน่ะมันจะเสียผู้เสียคนยิ่งวัยกำลังมสามขึ้นมสี่เนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น คนมันไม่มีวิจารณญาณแล้วมันยังเด็กๆมาก พ่อแม่ก็ต้องคิดคิดใหม่ทำใหม่ ลูกขามฝั่งพ้นนะจบมหกไปมันยังไปต่อได้จบมสามไม่มีงานทำนะนอกจากเป็นสาวโรงงานเป็นหนุ่มโรงงาน ไม่มดท่าแหละแล้วเดี๋ยวนี้โรงงานนะพอสามสิบแปดปีมันก็เลิกจ้างละ ใช่ไหมล่ะสามสิบแปดไม่เกินสี่สิบสองเอาอย่างคนไหนคนเก่งๆนี่ประมาณนั้นมันก็เลิกจ้าง จริงไหมพี่น้อง เราก็รับจ้างตำโรงงานจนไม่มีอะไรจะรับจ้างหรอกมันลำบาก ไอ้ที่พูดเนี่ยต้องการให้มันวินิจพิจารณาว่าทำยังไงจะยกระดับความเป็นอยู่ประชาชนได้ กูเป็นชาวนาจบป สี่ แต่กูสอนในพวกด็อกเตอร์กูเหนื่อยชิบหายเลยว่ะ เออพูดขนาดนี้แล้วมันยังไม่มีความคิดความอ่านด็อกเตอร์ทั้งหลายมันลบหัวไปไหนหมดไอ้คณะรัฐบาลเนี่ย ซุกหัวไม่มีหางสักคนไม่เห็นอะไรเลย มันดึงอยู่แล้ว ชาวนาเขาก็ออกมาไม่ใช่ไม่ออกมาไปดูหลวงปู่นุ่นไปอยู่ เอาพี่พี่ลุกขึ้นมาพูดหน่อยดีไหมขึ้นมาบนเวทีหน่อยมา จ้า ก็ทุกคนก็อยากให้ชาวนาขึ้นมานั่นแหละที่พูดนี่คืออยากให้มาแต่ว่าเขาก็อดอยากไงเขาไม่มีเงินค่าเหมารถมา แต่เวลาฉันระดมมาเขาก็มานะไม่ใช่ไม่มา เอาไม่เป็นไรถ้าไม่ไม่ไม่พอใจในการพูดเชิญชวน จริงๆนะเราชวนทุกรอบแหละค่ะอยากให้ชาวนาออกมาทุกครั้ง แต่มันมามันก็มาเป็นบางกลุ่มบางก้อนบางจังหวัดนะบางจังหวัดก็ไม่มาเขาไม่มีเงินทุนที่จะเหมารถ อย่างอุบลอย่างอุดรพวกนี้ไกลๆเนี่ยค่าเหมารถมันแพง รอบนึงรอบนึงแล้วคนกปปสเราก็เลี่ยรายกันจนแบบห้าหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ทุกคนก็หมดเงินทุนเหมือนอย่างพี่น้องมาอยู่เนี่ยก็หมดเงินทุกบาททุกสตังค์เหมือนกัน เอา มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วพี่ใครก็ไม่ซีเรียสหรอกคนมาต่อสู้นะเขาไม่มีใครซีเรียสหรอกนะคะ ก็อยากให้อยากให้พี่น้องน่ะเข้ามา เสร็จแล้วฉันก็อยากให้รัฐบาลน่ะมันสำนึกอยากให้มันลาออกกันแหละพูดก็พูดซะ เราไม่ต้องมาเถียงกันเองเพราะว่าทุกคนน่ะก็อยากเป้าหมายอันเดียวกันทั้งนั้น ใช่ไหมล่ะ มันเป็นเป้าหมายอันเดียวกันคือต้องการให้มันออกให้เรา ให้มีรัฐบาลใหม่เขามาบริหารจัดการมันจะได้เดินไปต่อได้ทั้งนั้นแหละเราไม่ต้องว่ากันเองแล้วค่ะเพราะว่าเราเป้าหมายอันเดียวกัน ถ้าพูดไปป้ามีโอกาสพูดป้าก็พูดให้มันถูกต้องให้อยากให้ทุกคนออกมาแล้วก็อยากให้รัฐบาลมันออกไปเหมือนกัน ก็ยืนยันคำเดียวกันแล้วไม่มีความเปลี่ยนแปลง ก็ มันไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วเพราะว่ามันหนามึนอย่างที่พี่น้องเห็นนั่นแหละ ไอ้คนที่ไม่ออกมากับบางคนก็มาฟ้องไม่ใช่เขาไม่มาฟ้องนะเขาก็ยื่นเอกสารฟ้องแต่ว่า เขาเหมือน อายหรือไงก็ไม่รู้พวกกลุ่มเสื้อแดงอะ ที่กลับใจแล้วก็อาจจะอายอาจจะเขินไปไม่เป็น ก็บอกไม่ถูกกันเนาะเพราะว่าเราเราถามเราพูดเราคุยเขาก็อ้างว่าไม่มีเงินไม่มีเงินที่จะมาบางคนมาก็ ไปตามบางทีก็ไปขอเงินฉันฉันก็เคยได้ให้ค่ารถกลับ เนาะฉันก็ไม่มีเงินหรอกแต่ว่าก็ช่วยเหลือไปตามอัตภาพ อ่า ถ้างั้น อ่าพี่น้องฟังแล้วคิดว่ามัน มันไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรแล้วต่อไปป้าก็ จะพยายามไปตามแหละเพราะว่าป้าลงเวทีสัญจรป้าก็พูดทุกอำเภอทุกจังหวัดค่ะ เอาเดี๋ยวป้าป้าจะลองเพลงให้ฟังจากเพลงเนาะ คลายเครียด เปิดนะ ผู้ใหญ่ครับยัง เออลองให้ผู้ใหญ่สาธิตฟังด้วย เรา รอ รอนานแล้วใจแน่แน่ว ดำดื่มเขา ลืม ลืมเราแล้วไม่แน่แน่ว เลยหนอ เรารอเขาลืมเขาลืมเราต่อ เฝ้าคอยงอด้วยใจเหงา คอยรอ รอความหวังจนกระทั่ง เหนื่อยหน่าย หลง รอ คนใจร้ายนอนร้องไห้ คำเช้า ลืมคำสัญญา สาวนาคนเศร้า เฝ้าคอยเขา คอยเขาข้างเดียว เห็นใบไม้แห้งหล่นลาแรงอยู่กลาวเกลียว ฟ้า ไรดาว ฉันเหงา ใจเปล่าเปลี่ยว กองฟืนกองฟางสีเตียวซึมเศร้าเหมือนเรา แท้เที่ยว รอรักใจเหี่ยวเดียวดาย เรา รอ รอนานนักเกินจะหัก ใจห่างเขา ลืม ลืมลาล้างใจต้องนั่งใจหาย รอมานานหลาย ปีเขามีแฟนใหม่ คนใจร้ายหลอกให้หลงรอหลอกให้หลงรอ หลอกให้หลง รอ ค่ะขอบคุณมากนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ